คุณผู้ชมครับโรบิ้น NB 2510H ตัวสวยเหลืออีก1ตัวนะฮะลานเบา ผมจำไม่ได้ว่าใครโทรมาสั่งบ้างนะวันนั้นนะ วันนั้น สองตัวหมดไปแล้วนะครับแล้วก็หลงในกองอยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็นลานสตาร์ทเบาเห็นไหม นะครับน้ำหนักเบานะครับเหมาะมากเลยกับผู้หลักผู้ใหญ่แม่บ้าน นะครับเบนซิน2จังหวะ25 cc นะครับใส่นวมให้เรียบร้อยแล้ว คันเร่งก็เปลี่ยนให้ละนะครับเป็นแบบนี้ นี่นะครับ 3,800 รวมส่งนะครับจะมีใบมีดใหม่ให้มีบังหญ้าให้มีสายสะพายให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะตัวของเกลียวสายสะพายเดี๋ยวล็อกให้ก่อนเพิ่งทำเสร็จนะครับ สวยๆน้ำหนักเพียง4 โลครึ่งลานสตาร์ทเบา นะครับ ตัดต่อเนื่องได้ทั้งวันมือสองญี่ปุ่นนะครับเช็คสภาพให้หมดแล้วมีประกันให้120 วันและดูแลท่าน ตลอดอายุการใช้งานนะครับ สวัสดีครับ ลองเร่งดู เชือกขาวจั๊วเลย โอเค ดับเครื่องดึงใหม่ครับไม่ต้องกระตุกนะพี่ลานแบบนี้คือใช้ลักษณะลากออกให้สุดเชือกก็ติดเอง